จริงๆเราร่วมกันได้นะครับ แต่ว่าขอแค่ช้อนกลางอย่างเดียว
ไม่คิดจะถามกลับมั้งหรอว่าแบบคนกินเนื้อรังเกียจไหมที่จะนั่งติดโต๊ะเดียวคนกิน ไม่กินเนื้อเนี่ย
בין גבולות בדרכים ללא דרך, בלילות חשוכי כוכבים, שיירה של אחים.
เพื่อนๆมานัดกินชาบูกัน เสร็จแล้วเรารู้ว่าร้านนี้มันมีชาบูเจด้วย เราก็เลยโอเคงั้นก็มาได้ ครึ่งหนึ่งก็กินชอไปแล้วเราก็ต้มเจสองคนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งไปนะครับ แต่ว่าก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูว่าชาบูเจของร้านนี้เนี่ยมีเครื่องอะไรให้เราสั่งได้บ้าง แล้วมีน้ำซุปมีโอ้โหหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองตามมาดูกันเลยดีกว่านะครับ มาแล้ว
เอ
เอาเร็วมาเร็วมา
๊ะโหล
เฮ้ยฮัลโหล
เลย
ไปไหนมา
รถติด
ไปไหนมา
รถติด
ไปไหนมา
บอกไม่ได้
เฮ้ยถามว่ารถติดไหมรถติด
อันนี้คือเจหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่
นี่นี่เขาแบ่งแบ่งงี้
แล้ว
จานสีขาวเจ จานดำอะชอ
อ่า อ๋อ
แล้วแล้ว
เออ
แล้วร้านนี้เป็นอะไรที่เจดูอลังการแล้วดูชอสิคะ
เนอะ
แน่นอนคนแบบว่า
เออ แต่แต่มันน่ารักตรงที่ว่า พอเป็นเจปุ๊บเนี่ยขาวล้วนเลยยกแล้วซูชิเนี่ย
เจเหมือนกัน
เอาเจเหมือนกันแต่เพื่อจานสวยใช่ไหมโอ้มันมีอะไรบ้างเนี่ย ขอดูเมนู ซุปเจแล้วก็ซุปต้มยำเจ มีสองซุปนะครับแฮมไต้หวันเจ
ได้โน้น
ไก่อบน้ำผึ้งลูกชิ้นพริกไทยดำกุ้งเจ
อ่าลูกชิ้น ลูกชิ้นนะใส่ไปหมดแล้ว
ตระกูลผักต่างๆนี่ก็จัดมาทั้งกระบะอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆไม่สนใจเลยเต้าหู้มีฟองเต้าหู้ด้วย
ไม่มีลูกชิ้นใส่ไปหมดแล้วไม่ให้
ขอกินไม่ได้เหรอ
เส้น
ไม่ได้
คะ
ๆอูด้งอะไรพวก
เลย
ทำไมคนกินเจจังวะขอกินวุ้นเส้นก็ไม่ได้
นี้ด้วยเฮ้ยทำไมเราต้องทำงานอยู่คนเดียวเนี่ยราเมงด้วยนะครับ
อ่ามีมีผักด้วย
อ่ะมีเออช่วยหน่อย มีมีผักด้วยนะครับ
เร็วๆรีบๆพูดหิว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ
หิวใช่ไหม
แล้ว นะ
หมูซ่อนอะไรไว้ข้างใต้ซ่อนอะไรไว้ข้างใต้อะไรเนี่ย ปั้นทำไมมีหมูปั้นนี่ด้วย
มีข้าวปั้น อ๋อมัน
เอามาเก็บเอง
ตระกูลปั้นปั้นนี่ก็อยู่ในเจด้วยเหรอมี
อ่ะเนี่ยมีข้าวปั้นสารพัดหน้า
มีข้าวปั้นแบบปั้นเป็นหน้าหมูแดง หน้าเห็ด หน้าแฮม หน้าหมูสามชั้น หน้ากุ้ง มีฟูโตมากิด้วย แล้วก็มีข้าวปั้นที่
ข้าวปั้นไส้รวม
ไส้รวมที่ข้างนอกเป็นงาขาวกับงาดำ ในเมนูยังมีเผือกจ้อเจ ทอดมันเจ เฟรนช์ฟรายหมูสันนอกเจ
อ่า
แฮมพริกเจ หมูแดงเจ หกอย่างไหนเฟรนช์ฟรายครับโปรดดูสภาพเฟรนช์ฟรายเหลืออยู่เท่านี้
เต็มเลย มาช้ามาช้า
ให้ทายให้ทายที่เห็นทั้งหมดราคาเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบเก้า บาท
ฮะเดี๋ยวสองร้อยห้าสิบเก้าบาทได้ทอดนี้ด้วยเหรอ
ช่วยด้วยด้วยด้วย
เจ๋งอะ
เนี่ยสองห้าเก้า รวมทอดได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า จาน น้ำจิ้มมี สี่แบบ
สี่อย่าง
มีน้ำจิ้มแบบเซี่ยงไฮ้ซาฉาเจียง จิ้มงาน้ำจิ้มมาเมดน้ำจิ้มงา
มาเมดอ่า
มีน้ำจิ้มแจ่วเจ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเจด้วย จำกัดเวลาไหมครับ
ไม่มีเขียนน่ะ
ไม่เขียน
ไม่มีเขียน เพราะฉะนั้นแปลว่าไม่กำหนดเวลา เพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้ Ko Shabu เนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง สามทุ่ม สี่ชั่วโมง last order ที่ สองทุ่มครึ่งนะครับ ชาเขียว ชาจีน แล้วก็โค้ก เครื่องดื่มรวมอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยโหยชอบร้านนี้คุ้มเลยอ่ะ
อร่อยด้วยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย อันนี้น้ำจิ้มมาเมะน้ำจิ้มงา
ดูหน่อยดิอยากรู้
อร่อยเนาะ ซาฉาเจียง
ซอสบาร์บีคิว
น้ำจิ้มเซี่ยงไฮ้
ก็จะหอมแปลกดี
หรือเป็น ซอสบาร์บีคิวนะครับน้ำจิ้มแจ่วนะน้ำจิ้มแจ่วคนเลยนะ
อืม
แจ่วแปลกๆเนาะ
ต้องใส่พริกเพิ่ม
ถ้าเพิ่มพริกแล้วจะอร่อยขึ้นเห็ดหอมดูดิ บากไว้อย่างสวยงามอ่ะกินเลยแล้วกัน
เลยเดียว
ขอชิมน้ำซุป อันนี้น้ำซุปอะไรอ่ะ
อันนี้ต้มยำอันนี้มิโซะ คือซุปมิโซะ
อืมเป็นต้มยำน้ำใสฝั่งนี้เป็นซุปมิโซะเจ ซุปมิโซะก็อร่อย
จะไม่คุยกับฝั่งนี้มั้งเลยเหรอ
ไม่คุยไม่คุยเรากำลัง enjoy กับอาหารของเราอยู่
นานๆเราจะมีอย่างนี้ที
ใช่
แล้วเราขอขอกินของเจหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ละงก
ได้แต่ช้อนกลาง ช้อนกลาง
เราอยากได้ลูกชิ้นเห็ด
กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ
คือจริงๆเราร่วมกันได้นะครับแต่ว่าขอแค่ช้อนกลางอย่างเดียวก็พอแล้ว
เราอยากได้ลูกชิ้นเห็ด
มีด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
มี
บางคนเขาก็กินด้วยเหตุผลสุขภาพบางคนเขาก็กินด้วยเหตุผลของความเชื่อเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่
กินด้วยกินด้วยกินด้วยขอขอขอ
เอาอะไรเดี๋ยว
พริก
เราก็จะไม่ลบหลู่ความเชื่อของแต่ละคนอ่าโอเค
อะไรวะ เอาลูกชิ้นดิเอาที่เหมือนเหมือนนะไม่เอาเอาแบบเหมือนเหมือน
ลูกชิ้นหมดแล้วเหรอ
มีมีอยู่
เอา
นะ
สี่ลูก
กุ้งกุ้งกุ้ง
เออเหมือนเหมือนเออ
มีสามลูก
มีกุ้งเอ้ยเพิ่งเห็นว่าเขามีคอมบุน้ำซุปเขาต้มด้วยสาหร่ายคอมบุด้วยอ่ะอันนี้ลูกชิ้นนะลูกชิ้นลูกชิ้น
ใช่ไหม อย่าให้เยอะลูกชิ้นมีสามลูกเอง
สั่งใหม่บุฟเฟ่ต์หวงอะไร
สั่งเพิ่มสิ บุฟเฟ่
หวง
น้ำจิ้มงาแล้วกันมาเม อืม
อยาก
เส้น
นี่กินไหมยังเส้นเออ
ลวกเส้นลวกเส้น อูด้งหน่อยนึงแล้วก็ราเมงด้วย เนาะอุ้ยขอโทษครับ ขอชิมอูด้ง
อันเนี้ยที่ยังไม่ได้สั่งตอนแรกมันน่าจะ
ให้ดูให้ดู
เรียนไม่ได้รวม
ดูดีมากอ่ะ
คือซุปอะไรคะ อันนี้มันคู่กับต้มยำอยากได้อันที่ไม่ใช่ต้มยำอ่ะ
อร่อยอ่ะคุ้ม มากๆย้ำอีกครั้งหนึ่งสองร้อย
ห้าสิบเก้า
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
มีร้านอย่างนี้ก็ดีเดี๋ยวไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าใครจะจะไปกินร้านไหนฉันไม่เอาเธอไม่เอาอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ แต่ในอีกมุมหนึ่งอะอย่างคนกินเจอย่างเงี้ยรังเกียจไหมอะ
ก็มองว่าแล้วแต่คนป่ะถ้าคนที่เขากินแบบเคร่งกินเพราะศาสนากินเพราะว่าไม่ร่วมโต๊ะกินเพราะว่าไม่ร่วมโต๊ะ
มันไม่รู้ถามว่ารังเกียจมุกไหมอะไรเงี้ยนั่งถามว่ารังเกียจมุกไหมอะไรเงี้ยนั่งข้างมุก
ไม่ไม่แล้วแต่คนเหมือนกัน
เมื่อเช้าอาบน้ำมาหรือเปล่า
แล้วแต่คนเหมือนกัน
ไม่ไม่ถามคนกินเจตลอดชีวิตอย่างสองคนนะ โอเคปะ
ไม่แคร์ไม่เป็นไรต่อให้มันไม่แยกอ่ะไม่แยกขาวไม่แยกดำคือเขาก็ต้องล้างไหม
มันผ่านการทางการล้าง
เออมันล้างมาเสร็จแล้วมันก็โอเคแล้ว
เอาแค่แค่
ไม่คิดจะถามกลับมั้งหรอว่าแบบคนกินเนื้อรังเกียจไหมที่นั่งติดโต๊ะเดียวคนกิน ไม่กินเนื้อเงี้ย
อืมไม่ต้องถามนะน่าจะรู้กันอยู่
เนาะใช่ เหม็นเต้าหู้อ่ะ
ก็เราอยากกินเนื้อ
บางคนไม่ชอบ
มีใครเคยเอออยากกินเนื้อไม่แคร์เหม็นเต้าหู้เนี่ยยังไงวะ
บางคนไม่ชอบกิน ไม่ก็บางทีแบบว่าคนกินเนื้อที่แบบเหม็นเนื้อสัตว์ว่ะ เราก็
แต่เต้าหู้มันมีกลิ่นจริงๆนะแบบกินแบบบางทีแบบกินกินอะไรที่มันสุขภาพดีเกินไปแล้วท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ใช่ใช่มันมีเต้าหู้ที่มันไม่หอมเราก็เหม็น จริงเหรอ
ดูหุ่น แต่ว่าเราแยกหม้อแบบนี้โอเคที่จะนั่งด้วยกันไหม
ไม่ฉันโอเค
สรุปกันนิดนึงว่าร้านนี้ Ko Shabu นะครับ อยู่บนถนนบางบอนนะครับ
บางบอน
อยู่ในโครงการ The Tree ที่บางบอนนะครับ ใครที่อยากจะมาก็ลองดูลิงก์ใต้คลิปนี้เป็นแผนที่นะครับ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์นะครับ ลองโทรมาสำรองที่นั่งดูก่อนได้ มีห้องส่วนตัว มีพื้นที่ส่วนตัว มีห้องรวมในพื้นที่รวมนะครับ เพราะฉะนั้นก็จัดเลี้ยงได้สบายๆ เท่าที่นั่งดูเนี่ย นั่งได้กันประมาณแบบ เจ็ดแปดสิบ คนนะฮะ แล้วก็เมนูเจอลังการมาก โอเค งั้นขอตัวไป ทานต่อแล้วนะครับ บ๊ายบายครับเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย